สวัสดีครับวันนี้ Two Goduction มีโอกาสมาเที่ยวที่เกาะช้าง และได้พักที่ Centara Koh Chang Tropicana Resort ครับ Centara Koh Chang Tropicana Resort อยู่ตรงหาดคลองพร้าว เป็นรีสอร์ทที่ติดกับชายหาดที่เต็มไปด้วยต้นไม้แบบ tropical ด้านหลังรีสอร์ทจะเป็นภูเขา มองเห็นหมอกแบบสวยงาม ตรงรีสอร์ทจะมีต้นไม้เหมือนป่าที่จัดสรรได้อย่างสวยงามเลยครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นทะเล เรียกได้ว่าเที่ยวแบบ three in one ทั้งภูเขา ป่า และทะเลเลยครับ มาเริ่มที่ห้องพักกันเลยนะครับ ห้องที่เราพักจะเป็นห้อง Premium Deluxe Cabana ครับ ถือว่าเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งจะมีระเบียงด้านหน้า สามารถนั่งรับลม รับบรรยากาศธรรมชาติได้อย่างเต็มๆเลยครับ ส่วนในห้องจะเป็นกระจกรอบด้าน ทำให้มองเห็นต้นไม้ได้แบบเต็มๆ ได้ฟีลธรรมชาติแบบเน้นๆ ส่วนด้านหลังห้องนะครับ จะมีอ่างแช่ตัวขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถแช่ได้สองคนอย่างสบายเลยครับ สำหรับ Facility ด้านนอกนะครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำสองสระครับ ที่เราชอบมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นสระที่มีสไลเดอร์นะครับ ส่วนอีกหนึ่งสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะอยู่ติดกับหาดมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกได้ด้วยครับ นอกจากสระว่ายน้ำแล้วนะครับ ก็ยังมีฟิตเนสที่มีเครื่องเล่นและอุปกรณ์แบบครบครัน ที่สำคัญขณะที่คุณออกกำลังกาย ก็ยังสามารถรับวิวธรรมชาติได้แบบรอบด้านเลยครับ สำหรับทริปนี้นะครับ เราได้มีโอกาสทำสปาที่เซนวารีสปานะครับ ซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าสปาที่นี่ติด top ของเกาะช้างเลยนะฮะ ซึ่งทั้งบรรยากาศและบริการที่นี่ หลังจากที่เราได้ลองแล้ว ถือว่าดีสมชื่อเลยครับ สำหรับใครมาพักที่นี่นะครับ แนะนำเลยครับสำหรับสปาเซนวารีฮะ ส่วนร้านอาหารของโรงแรมจะมีที่เดียวนะครับ ก็คือ Sea Breeze จะเป็นร้านอาหารที่ติดกับหาดและสระว่ายน้ำสำหรับร้านอาหาร Sea Breeze นะครับ ที่เราชอบมากๆก็คือการทานดินเนอร์ของที่นี่ เพราะว่าจะมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกได้ด้วยครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ใครที่มี plan อยากจะมาเกาะช้าง สามารถจองมาได้เลยนะครับสำหรับ Centara Koh Chang Tropicana Resort ครับ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับ Two Collection ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ